อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับกับกลางถนนเลยนะวันนี้ ตื่นแล้วครับเรียบร้อยตื่นสายหน่อยๆตื่นสายเลยแหละก็สบายๆวันนี้ ไม่ได้ตั้งใจจะกินข้าวเช้าแต่อย่างใดแต่ว่าเดี๋ยวเพลินกำลังจะพาไปร้านกาแฟต้องเรียกว่าเพลินพาไปเพราะว่าเพลินจัดการทุกอย่างเลยนะนู่นนี่นั่นแต่ว่าวันนี้ลุคกูก็คือเป็นวันแรกที่กูใส่ขายาวนะแบบเต็มสูบจริงๆมันไม่ได้หนาวแต่อย่างใดมันอุ่นขึ้นด้วยซ้ำแต่ว่าคือไหนๆมาแล้วก็ขอใส่ซะหน่อยนะจะได้แบบคุ้มค่ากับการมาแต่ว่าเมื่อวานนี้ไปซื้อเนี่ยไปซื้อถุงเท้าเนี่ยโอ้โหมั่ง ชุดกูลุกมันเต็มมากเลยแล้วก็แล้วมีอะไรป๊อปแบบดีชอบชอบเสื้อผ้าตัวเองนะยอดเยี่ยม แล้วก็เราน่าจะไปกินกาแฟร้านอะไรนะร้านกริชหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะยอดเยี่ยมเหมือนกันชัวร์ๆเลยเพราะว่าเพลินๆเนี่ยเป็นนักหาร้านกาแฟที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวว่าไปเจอกันร้านกาแฟ
A few moments later.
มึงกูลืมกูลืมซุยกะไว้ที่ห้อง กูเดินลงบันไดเมื่อวานที่กูหน้ามืดแล้วกูก็ต้องเดินขึ้นมาใหม่ เดินขึ้นมาใหม่โดยที่ เดี๋ยวกูจะต้องเดินกลับไป โรงแรมไปเอาซุยกะไอ้เหี้ยเอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับไปเอาซุยกะก่อนนะ เริ่มต้นใหม่ไปอย่างงี้ อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับ หลังจากสถานการณ์การลืมบัตรซุยกะของกูนะหลังจากนั้นก็คือกูหลงอีกแล้ว <laughs> คือ location ของกูกับเพลินอ่ะแม่งคนละที่กันเว้ยก็เลยแบบ ไปไม่ตรงกันนะเฮ้ยเจอเขาแล้วเฮ้ยเฮ้ย น่ากินมึงน่ากิน เฮ้ย เดี๋ยวไปกินกาแฟก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็คือ เมื่อกี้หลงเหมือนแบบคิดว่าอีก location หนึ่งแต่จริงๆแล้วเป็นอีก location หนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยต้องไปเปลี่ยนสายกันคือไปกินซ่าเฉยนะจริงๆมันอยู่อีก ฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าสาขานี้จะคนน้อยกว่าเพื่อนบอกก็เลยมาที่สาขานี้เดี๋ยวกำลังจะข้ามถนน ไปที่ร้านกาแฟคิดว่าน่าจะถึงนาที กับเหตุการณ์การหลงการลืมบัตรอะไรก็ตามแหละวันนี้ เหนื่อยหน่อยๆแต่ว่าวันนี้อุ่นขึ้นนะอุ่นขึ้นจนแอบร้อนเลยแทบอยากจะถอดเสื้อจริงแม่งเอ้า เดี๋ยวว่าไปเจอกันที่ร้านกาแฟครับ จากเมื่อเช้านะที่ฉันไปกินกาแฟมาก็อิ่มเอมไอ้เหี้ยกาแฟเอ็กเปิดจัดๆเป็นกาแฟที่แพงมากๆที่เพลินกินมาแต่ว่าของกูมันไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ว่าของเพลินนี่คือแบบแก้วแบบ เดือดๆเลยอะมึงแล้วก็แบบโอ้โหรสชาติคือแบบดีจัดนะแต่ว่าไปยากหน่อยแล้วก็ค่อนข้างรอคิวนานมันเป็นโซนทำงานแหละกูว่าถ้ามึงไปช่วงสายๆหน่อยก็จะได้กินง่ายสักสักประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไปช่วงคนพีคๆอย่างเงี้ยแบบก่อนเข้างานหรือว่าช่วงพักเที่ยงอ่ะมึงจะไม่ได้กินนะก็เหมือนกันกับ ร้านทงคัตสึแกงกะหรี่แกงกะหรี่หมูทอดซึ่งไปกินแล้วก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่ายังยังไม่สู้ไอ้เจ้าที่ชินโอคุโบะนะแต่ว่าก็ยังพอได้อยู่ประมาณนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็ ขึ้นรถไฟมาแถวอาซากุสะเดินมาดู TOKYO SKY TRee แต่ว่าเราคงไม่ได้ไปวัดน้ำใสนะไม่ไม่มีความอยากไปแต่อย่างใดกลัวคนเยอะด้วย แต่ว่าเดินริมแม่น้ำมานี่ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ feel แบบเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่าที่นี่มันอากาศเย็น สบายกว่า <sighs> แล้วก็มีแบบเหมือนแบบทางข้าม เหมือนแบบรถไฟข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเออสะพานอะไรไม่รู้แต่สวยดีเหมือนกันอยู่ใกล้ๆไอ้ตรงซูมิดะปาร์คเนี่ยคือตรงที่กูเดินมาก็คือซูมิดะปาร์คนะแล้วก็มานั่งดู TOKYO SKY TRee แต่คิดว่าก็คงไม่ขึ้นแหละ <sighs> เพราะว่ารู้สึกว่าขึ้นไปแล้วมันก็อาจจะคล้ายๆกับโตเกียวทาวเวอร์อะไรเงี้ย รู้สึกชอบที่จะเดินรอบๆไอ้พวก tower อะไรพวกนี้มากกว่าที่จะ ขึ้นไปอะนะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็แผนต่อไป จำไม่ได้แล้วว่าทำอะไรแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามกันนะในอีกหนึ่งดีดนิ้ว โอเคนะไป ใครมีความรู้ช่วยชี้แจงแถลงไขทีนะ ว่า ไอ้ตึกที่ก้อนเหมือนเมฆสีทองหรือเหมือนคลี่นั่นเอง มันคืออะไรนะ ฝากบอกหน่อย ฝากหาข้อมูลหน่อย อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่มันเท่มากเลย อยู่แถวซูมิดะปาร์คนี่แหละ เมื่อกี้เดินออกมาจากตรงที่กูคุยกับเมื่อกี้แป๊บเดียวเอง เจอซากุระอีก โอ้ยสวย รู้สึกดีจัง <sighs> เจอซากุระสีขาวด้วย เจอหมดเลยเนี่ย ทั้งสีชมพูสีขาวอะไร เจอหมด เจอหมดยอดเยี่ยม เฮ้ย เพลินมีมอสเบอร์เกอร์ด้วย แต่ว่าเราไปไหนต่อ
ไปอาซากุสะ station
ไปอาซากุสะ station คือตอนนี้เรากำลังตั้งใจว่าเราจะไปอากิฮาบาระเพราะว่าเราจะไปแก้มือกับโทโมดาชิที่เราไม่ไม่ได้ไอตัวนั้นนะ เราจะไปอากิฮาบาระเราจะไปตู้กด แล้วก็จริง ๆ แล้วตู้กดนั้นน่ะ มีตู้ที่กูอยากกดอ่ะ อีกหลายอันเลย ก็คือนอกจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงอ่ะ ก็จะมีแบบกีตงกีตาร์อะไรเงี้ยที่น่าสนใจนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูรอดู เดี๋ยวขอเดินก่อนนะ โอเค
ได้ครบแล้ว
โอเค จากเมื่อกี้ที่เราไปกดกาชากันนะ ก็คือสรุปแล้วเพลินได้ครบสี่ตัวเรียบร้อย นี่ตบมือนะยอดเยี่ยม แล้วตอนนี้เรามาอยู่ชินจูกุนะ บ้านเราที่เดิมก็คือ เพลินเนี่ยมาบิ๊กคาเมล่าเพื่อมาซื้อของแบบเยอะแยะมากมายของทั้งตัวเองของฝากด้วยอะไรเงี้ย ส่วนของกูนี่ก็คือไม่มีของฝากนะ ใครจะคาดหวังได้รับของฝากจากกูก็คือนั่นแหละครับ ไม่มีคือของฝากก็คือมึงต้องฝากมาฝากเงินมาด้วย ฝากมาซื้อเอออะไรอย่างเงี้ยอาจจะฝากได้ แต่ถ้าคาดหวังว่าจะได้ของฝากกูไม่มี หรือว่าถ้าได้ก็คืออาจจะเป็นแบบเศษๆกาชาที่มันซ้ำอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้เรื่องนั้น แล้วก็ตอนนี้มานั่งรอเพลิน เพราะว่าเมื่อกี้เดินอยู่ในบิ๊กคาเมล่ารู้สึกว่าปวดตีนแบบไม่ไหวเลย แล้วก็มารออยู่ตรงรูปปั้น มันจะเชิงว่ารูปปั้นก็ไม่ได้ มันเรียกว่าประติมากรรมแล้วกัน ที่มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของตรงชินจูกุเลย เวลาที่เราออกมาตรงเซ็นทรัลอีสนะ ออกมาปุ๊บจากไอ เจ อาร์ เนาะมันจากห้างลามูนิสเนี่ยเราก็จะมาเจออันนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยกูเจอตั้งแต่วันแรกที่กูมาเลย แล้วกูก็รู้สึกค่อนข้างอิน แต่ว่ายังไม่รู้เลยประวัติ ไม่รู้ความมงความหมายอะไรมันด้วย แต่ว่า ดีเขาทำเป็นที่นั่งอยู่รอบๆตรงนี้ด้วยก็รู้สึกดีอย่างน้อยก็ได้นั่งพักแต่ว่าอากาศมันก็จะเย็นหน่อยนะเพราะว่านั่งข้างนอกอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าอยากอุ่นๆก็เข้าไปข้างในลามูเนสเนี่ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมันมีที่นั่งที่ได้ดูวันนี้แล้วก็อุ่นๆด้วยแต่ว่าตอนนี้กูรู้สึกว่ากูโอเคกู handle ได้มันเย็นๆอย่างงี้ก็รู้สึกดีเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วก็แบบ ขอเก็บกักอากาศเย็นกับก่อนกลับไปไทยที่ไม่จะเจออะไรก็ไม่รู้ที่แม่งแบบ ยอดเยี่ยม <laughs> ของไทยไหนจะฝุ่นอีกไอ้เหี้ยฝนตกแต่ว่าฝุ่นยังมีเนี่ยเหลือจะเชื่ออ่ะเดี๋ยวนั่งชิวๆรอเพลินก่อนไม่รู้จะทำอะไรแต่ว่าสรุปทริปนี้แม่งกูรู้สึกดีว่ะคือแบบรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนแบบเปลี่ยนที่ใช้ชีวิตอย่างที่กูคิดไว้จริงๆอ่ะคือแบบอย่างน้อยนะมันก็แบบมันก็ไม่มีเรื่องอะไรให้คิดมากกว่าการที่ว่าวันนี้กินอะไรหรือว่าวันนี้เดินเท่าไหร่ปวดตีนไหมอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าครั้งหน้ามาคิดว่าก็คงจะเดินน้อยลงแล้วก็คง อยู่ย่านชินโอคุโบะนะเพราะว่ารู้สึกชอบแหละถ้ามาโตเกียวอะนะ ถ้าสมมุติว่าอยู่ในโตเกียวก็คงเลือกชินโอคุโบะแล้วก็หาอะไรกินชินจูกุอะไรโซนๆย่านๆนี้แหละง่ายๆซื้อของกลับก็ประมาณนี้แล้วก็อาจจะไปต่างจังหวัดอะไรก็ว่าเดี๋ยวค่อยไปนะเป็นว่ากันไปในทริปหน้า แต่นี่ก็คือเซอร์ไพรส์หนึ่งในเซอร์ไพรส์ที่ฉันยังไม่ได้บอกตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะก็คือการมาญี่ปุ่น แต่ว่า รู้สึกดีจังเลย <sighs> พวกมึงได้อยู่ใน moment ของการแบบมาเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของกูการไล่เก็บเจ็ดสิบเจ็ดซึ่งปีที่ผ่านมาก็เป็นปีที่ดีมากๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวรอเพลินก่อนขอพักผ่อนชิลๆอยู่ตรงนี้ก่อนนะ กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนั่งชิลตรงนั้นกูก็ไปย่านกัปปะบาชินะ เป็นที่สุดท้ายที่เราจะไปเป็นย่านเที่ยวสุดท้ายตรงโซนกัปปะบาชิมันก็จะมีพวกจานชามมีดทำครัวอะไรเงี้ยแต่ว่าไปไม่ทันกว่าจะไปก็ไปถึงก็ได้เดินดูนิดๆหน่อยๆแหละก็มีชามที่น่ารักน่ารักอะนะแต่ว่าไม่ได้ซื้อมีดจริงๆใจจริงอยากไปซื้อมีดแต่ว่าร้านมีดเขาปิดกันหมดแล้วนะไปถึงก็ประมาณเกือบหกโมงแล้วร้านเขาปิด ห้าโมงสี่ห้าแล้วก็แบบชิลเลยแล้วก็พยายามรับอากาศเย็นช่วงสุดท้ายรับเข้าไว้ ในอ้อมอก เพราะว่าเดี๋ยวกลับไปไทยแล้วแตกแน่ๆ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันกลับของเราละ กลับไปนี่โอ้โห ร้อนชัวร์จักแร้เปียกชัวร์ ก่อนที่จะกลับมาที่ห้องเนี่ยก็แวะไปซื้อซูชิเนาะ แล้วก็เอามากินที่ห้อง คือตอนแรกก็อยากจะกินร้านแหละ แต่แม่งมีคิวก็เลย อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองเดินเล่นลงไปดูซูเปอร์อะไรเงี้ย แล้วก็เจอของสด เจอสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยก็ซื้อกลับมากินนะ แต่ว่าตอนเนี้ยยังไม่มีสตรอเบอรี่อันไหนถูกใจเท่ากับสตรอเบอรี่ที่ชินโอคุโบะที่เขาไปซื้อในร้านชำเลย แม่งหวานอร่อยมาก อยากกินอีก ไว้กลับมาอีกจะไปอยู่แถวชินโอคุโบะนะ แล้วก็อาจจะหาร้านซูชิที่เทพกว่านี้ หรือไม่ก็ร้านซูชิบุฟเฟ่ที่แบบกินแน่นๆ สนุกสนุกอะไรเงี้ย กินแบบนั้นไปเลย แต่เอาจริงๆอะกินไม่ได้เกินแบบ ยี่สิบสามสิบ คำหรอก ไม่ก็อิ่มละนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ เป็นวันชิวๆก่อนกลับนะ หิวใจ หิวใจกันนิดนึง ได้นั่งดู TOKYO SKY TREE ด้วย ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชม Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้ครับ มีความสุขมากๆ เจอกันพรุ่งนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยเด้อ สวัสดีจ้ะครับ เอ้ย Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้ไปยัง พูดยังวะ น่าจะพูดแล้ว เจอกันพรุ่งนี้